ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานเลยกับ mod Ben 10 นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมารีวิว mod Ben 10 ที่อัปเดตนะครับผมว่าจะมีตัวไหนมั่งก็ไปรับชมกันเลยโอเคครับเริ่มแรกก็จะเป็น YY นะครับผมโอเคพลังแรกเรามาดู damage การโจมตีก่อนเลย ถ้าโจมตีแก่ไปก็น่าจะรู้ผลนะเราซอมบี้ดีกว่า นี่เราโจมตีซอมบี้ทะเลทรายดูนะโอ้โหได้ตัวเด็กอีก damage 9นะ ต่อการโจมตี แน่นอนนะผมเราก็จะมี Healing Factor ด้วยนะ YY เป็นมนุษย์พืช แล้วก็สามารถปาระเบิดควันได้นะ นี่เช่นซอมบี้เดินมา2ตัวแบบนี้แล้วปาไปปุ๊บ ซอมบี้ก็จะหยุดนะ นี่ ก็จะเป็นระเบิดควันเลยแล้วก็ กดตัวชิปก็จะเป็น เปลี่ยนจากควันเป็นพิษนะผม นี่ ไอลูกหลังๆเนี่ยนั่นแหละมันใช้ในการปานะ แล้วก็มีพลังที่ สามารถ เข้าไปในดินได้นะนี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู นี่กดตัว B ปุ๊บก็จะลงไปอยู่ในดินแบบนี้เลยปุ๊บ อยู่ในดินอยู่ในทรายมีเวลาจำกัดนะครับ แล้วเมื่อออกก็กดตัว B นะก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย นี่ก็เท่ แล้วก็แน่นอนนะผมสามารถปีนป่ายได้นะ ไปลองกับกำแพงตรงนู้นเลยดีกว่า ก็อีกพลังหนึ่ง นี่ ก็จะเป็นดึงนะ ก็เปลี่ยนจากดึงเป็นยิงได้ นี่เดี๋ยวทำให้ดู วายก็จะยิง ลูกไม้ออกมาได้นะ ผมเคยเห็นตอนเบนยิงอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาปีนกันเลย นี่กดตัว N นะเป็นการปีน นี่ปีนให้ดู แล้วก็สามารถ เป็นในนี้ได้ ยืดได้นะ นี่ไปได้ปุ๊บ วายสามารถไต่อะไรพวกนี้ได้เหมือนสไปเดอร์แมนเลย อย่างเช่นผมจะ ขึ้นต้นไม้ตรงนี้นะ ปุ๊บนี่ ไกลเกิน นี่ ก็ขึ้นได้นะ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ YY อีกท่าหนึ่งรู้สึกว่า โอเค เดี๋ยวเหลืออีกท่าหนึ่งเดี๋ยวมาลองกัน ยังไม่รีวิวเลย ลืมเลย นี่มันซอมบี้เดินมา3ตัวนะ เดี๋ยวเรามันรีแป๊บหนึ่ง เดินมาแล้วปุ๊บนี่ เราก็จะสามารถเสกพืชออกมาแล้วก็มามัดไอ้พวกนี้ได้เลยนะ ก็จะอยู่ได้ไม่นานนะผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ตอนลงดีกว่า ว่าจะเท่ขนาดไหน ต้องรอให้ซอมบี้มัน หลุดก่อนนะ นี่เอฟเฟกต์ก่อนการลงก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ลงไปอย่างนี้เลย โอ้โหซอมบี้ใจเย็น ซอมบี้ตึงจัด โอเคไปดูตัวต่อไปกัน ตัวต่อไปก็จะเป็นเมกะวัตนะครับผมโอเคมีพลังอะไรบ้างก็วิ่งเร็วได้กระโดดก็จะเป็นอย่างนี้ได้ทำให้หายตัวได้นะ นี่ก็คือฟังก์ชันที่เขาเพิ่มมา นี่ก็จะวิ่งเร็วปุ๊บ หลบอย่างสายฟ้า ก็เวลาบินก็หายตัวเวลาอยู่พื้นนะ ก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบปรากฏตัวนะ โอเคเดี๋ยวเราลองใช้พลังเลย พลังสุดโหดมากเลย นี่ โหดมาก ก็อีกพลังหนึ่งยิงสายฟ้านะ คืออะไรที่เป็นสายฟ้าน้องโหดหมดอะ นี่สายฟ้าบล็อก นี่ เมกะวัตก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบเท่เลยนะแล้วก็มีความเร็วในการบินสูงมาก นี่เมกะวัตเป็นสายฟ้าเลยสายฟ้าสีเขียวนะ ถ้าเป็นอัลเบโดก็น่าจะสีแดงนะ นี่ บินได้อย่างเร็วมาก นี่ ก็มีประมาณนี้ลองดู damage กันก่อน อ๋อเมื่อมันโจมตีเราปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีประจุไฟฟ้าทำลายมันด้วย เราจะไม่ได้ทำอะไรมันเลยนะ นี่โจมตีทีเดียวแตก นี่ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย แบบโจมตีมัน แต่ถ้าเราโจมตีมันจะส่งผลน้อยมาก โอเคไปดูตัวต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นเบนมัมมี่หรือว่าสไนโอนั่นเองนะครับผมโอเค พลังแรกก็จะเป็นหมัดนะโอ้โหตัวสูงกว่าซอมบี้ ปล่อยหมัดก็จะเป็นแบบนี้เลยนะเป็นผ้าเลยนะ นี่ปล่อยแล้วก็กระเด็นยาวไปอย่างนี้เลย นี่ปล่อยให้ดูอีกทีปุ๊บนี่ก็จะหล่นแบบนี้เลย เหมือนเป็นผ้าเลยอะเดี๋ยวลองดู ปล่อยธรรมดา damage ก็แรงแล้วถ้าปล่อยอะปล่อย11โอ้เป็นมัมมี่ก็โหดอยู่นะ ก็ พลังหนึ่งก็จะเป็นโคโรเดียมนะ แต่เป็นโคโรเดียมสีเขียวนะ นี่สังเกตที่ตัวเลย ปกติโคโรเดียมในการ์ตูนก็จะเป็นสีม่วงนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนะ โคโรเดียมเมื่อกดเปิดปุ๊บเนี่ยไอ้พวกนี้ก็จะติดสถานะแบบ ติดพิษของเรานะ แล้วเมื่อเราเดินไปติดกับมันเนี่ย มันก็จะติดเลย ติดเรียงๆตัว เราไม่เห็นภาพ ต้องไปทดลองกับสัตว์นะ พวกนี้มันโจมตีเรา เป็นมัมมี่ก็กระโดดสูงมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวลองกับวัวดูดิ เมื่อกี้กระต่ายตายนะ นี่ ตอนแรกวัวก็จะไม่เป็นไรก่อน ถ้าเราไม่เดินไปใกล้ๆ แต่เมื่อเราเดินไปชนอย่างเงี้ย นี่ผมไม่กดตี กดตีขึ้นอย่างนี้นะ นี่เดินชนอย่างเงี้ย รังสีโคโรเดียมของตัวเราก็จะทำงานสังเกตตัว V ดูว่ามันจะเป็นรูปนิวเคลียร์นะ ก็คือ รังสีนั่นเองนะผม โอเค จะมืดละ ใช้สูตรหน่อยแล้วกัน นี่กระต่าย มันมีเวลาของมันอยู่นะ ถ้าโดนอ่ะ เนี่ยอย่างเช่นเราโดนไกลๆ ขนาดไกลๆก็ตาย นี่ แป๊บเดียวตายหมด แต่ถ้าเราปิดกดปิดแล้ว เนี่ย เราเดินไปใกล้กระต่ายนะ กระต่ายจะไม่เป็นไร จะหนีเราซะด้วยซ้ำนี่ไง เห็นไหม โอเค พลังต่อไปก็จะเป็นการมัดนะ ปุ๊บ นี่ เอาไอ้น้องยืนอึ้งทำไมอ่ะ นี่ก็จะเป็นเหมือนไววายเลยนะ แตกต่างกันตรงที่สีนะ ก็จะเป็นการบล็อก นี่ ก็จะลงไปแบบนี้เลย ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับเบนมัมมี่ เราไปดูตัวต่อไปกันเลย โอเคครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะผมที่อัปเดตมาใน mod นี้นะผม โอเค แปลงร่างไปปุ๊บ นี่ก็จะชื่อเบนวิกเตอร์หรือว่าแฟรงเกนสไตน์นั่นเองนะครับผม โอเค เรามาดูพลังที่เพิ่มมาของเขาเลยว่าจะใช้สายฟ้าได้โหดขนาดไหน นี่วางไปปุ๊บ เราเริ่มจากสายฟ้าธรรมดาก่อนนะ ก็สามารถใช้ฟ้าผ่าได้นะผม ถ้าเป็นในการ์ตูนก็ เป็นฟ้าสีเขียวหรือว่าสีม่วงนั่นเองนะผม โอเค ต่อไปก็จะเป็น ไฟฟ้าประจุไฟฟ้า ไฟฟ้าช็อตนะ นี่ โดนแป๊บเดียวก็ตายแล้วไอ้พวกเนี้ย ก็มีพลัง ที่ปล่อยไฟฟ้า เล็กน้อยแล้วก็ ตัว B นะครับผม เป็นท่าใหญ่นะครับผม นี่ปล่อยไฟฟ้าไปแบบนี้แหละ ปล่อยได้เรื่อยๆนะ เออใจเย็นเนี่ยน้อง ลองโจมตีดิ โอเค เราไม่ช็อตนะ นี่ แล้วก็ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยแตกต่างกับเมกะวัตต์ก็คือ พละกำลังนะ ก็คือมีความแข็งแกร่ง เกือบโฟอาร์มเลยนะแต่อาจจะน้อยกว่าโฟอาร์มเข้ามาแล้วก็มีพลังสายฟ้า ผมว่าก็แฟร์ดีนะผมสำหรับเอเลี่ยนสายต่อสู้ ก็มีประมาณนี้นะผมสำหรับ mod เบนเทนที่ห่างหายกันไปนานแล้วก็ เพิ่งมาอัปเดตนะผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ปุ่ม subscribe ลืมกดกันด้วยนะครับผมโอเคไปละเจอกัน